บทนี้ชี้ให้เห็นถึงความเป็นมิตรต่อกัน งานมากไม่ไหวหวั่น พร้อมใจครันต่างร่วมมือ ประโยชน์ส่วนรวมก่อน ยอมผันผ่อนไม่แย่งยื้อ ช่วยกันรักษาชื่อไม่ดึงดื้อเอาแต่ใจ เสียงอ่านเป็นจังหวะ ไม่เลยละเอาใจใส่ เครื่องหมายวรรคตอนได้ รู้จักใช้คำบุพบท โตโต พ่อรวมขวดน้ำมันใส่กล่องกระดาษไว้ให้แล้วนะ พรุ่งนี้เอาไปได้เลย เสียงปู่พูดกับพ่อ น้ำมันที่ปู่พูดถึง คือน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว หมดสภาพที่จะนำมาประกอบอาหารอีก ผู้คนไม่รู้จะกำจัดน้ำมันชนิดนี้อย่างไร บ้างก็แอบเททิ้งลงท่อระบายน้ำ คูคลอง หรือไม่ก็ราดทิ้งตามพื้นดิน โดยไม่รู้ว่าน้ำมันเหล่านี้เป็นมลพิษ ซึ่งทำลายระบบนิเวศ และเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกร้อน พ่อของผมเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง มหาวิทยาลัยของพ่อรับบริจาคน้ำมันพืชที่ใช้แล้วเพื่อนำไปทดลองผลิตน้ำมันไบโอดีเซล ทุกคนในบ้านของผมสนับสนุนพ่อ จึงช่วยกันชักชวนเพื่อนบ้านทำป้ายประกาศและนำกล่องรับน้ำมันไปตั้งไว้ตามชุมชนแถวละแวกบ้าน ผู้คนให้ความร่วมมือกันดีมาก ปู่จะคอยรวบรวมเพื่อให้พ่อนำไปส่งที่มหาวิทยาลัยทุกวันจันทร์ พ่อไม่เหนื่อยหรือครับ ขนน้ำมันเต็มท้ายรถทุกอาทิตย์ ผมถามพ่อ ไม่เหนื่อยหรอก ถึงเหนื่อยก็ไม่เป็นไร ช่วยกันคนละไม้คนละมือ อย่างนี้ นอกจากจะช่วยตัวเราไม่ให้เดือดร้อนกับมลพิษต่างๆแล้ว ชุมชนยังสะอาดน่าอยู่ ช่วยรักษาโลกให้ร่มเย็น ถึงแม้ว่าสิ่งที่พ่อทำจะเป็นจุดเล็กๆ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเสียเลย นี่ล่ะพ่อผม ตั้มตั้ม เดี๋ยวไปตลาดกับปู่นะ ปู่เรียก อ้าว ผมก็ว่าจะชวนตั้มไปตลาดเหมือนกัน พ่อท้วง ผู้ชายบ้านไหนเป็นอย่างไรผมไม่รู้ แต่ผู้ชายบ้านผมชอบไปจ่ายตลาดทุกคน ทั้งปู่และพ่อ ปู่กับพ่ออาจจะผลัดกันไป แต่ต้องมีผมไปด้วยทุกครั้ง บางครั้งปู่กับพ่อเกิดใจตรงกันอย่างวันนี้ ย่าคงรู้ใจว่าผมจะไม่เลือกข้างเด็ดขาด เพราะทั้งสองข้างนั้นเต็มไปด้วยความรักที่มีต่อผมอย่างล้นเหลือ ถ้าผมเลือกฝ่ายใดอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะน้อยใจนิดๆ ขณะที่แม่ยืนดูอย่างมีความสุข ย่าเลยตัดสินด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม อ้าว เป่ายิ้งฉุบก็แล้วกัน ใครชนะก็เอาเจ้าลูกขนุนนี้ไป ใครจะเชื่อว่าปู่และพ่อจะเป่ายิ้งฉุบกันจริงๆ ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลหรือเรื่องเล่นแบบเด็กๆ แต่นี่คือความรักและความอบอุ่นในครอบครัวผม ตัวผมเองก็มีความสุขที่จะไปกับปู่หรือพ่อ เพราะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้คุยกันแบบลูกผู้ชายเต็มที่ อ๋อ ขอแก้ข่าวหน่อย ผมชื่อตั้มครับ ไม่ใช่ลูกขนุนอย่างที่ย่าเรียก แต่ย่าชอบจำภาพของผมสมัยเด็กๆ ที่อ้วนกลม เป็นลูกขนุนมาเรียกผม เวลาที่เอ็นดูผมมากกว่าปกตินะครับ ปู่เป็นฝ่ายชนะ เราปู่หลานเลยไปตลาดด้วยกัน เราไปทางลัด ท้ายหมู่บ้าน มีสะพานข้ามคู เดินอีกนิดเดียวก็ถึงตลาด ปู่เดินข้ามไปก่อน แต่แล้วปู่กลับหยุดกลางสะพาน ยกมือห้ามไม่ให้ผมเดินตาม ปู่ยืนขย่มสะพาน 2-3 ครั้ง ก่อนจะถอยกลับมา ตั้มกลับบ้านไปบอกพ่อ ขอถังใส่ตะปู แล้วเอาค้อนมาด้วย ปู่ว่าไม้กระดานมันเขยื้อน คงตอกตะปูไม่แน่น รีบซ่อมเสียก่อนที่จะมีคนตกสะพาน ผมกลับมาพร้อมพ่อ ที่สะพานมีลุง อา น้า ทั้งชายและหญิง ยืนอยู่กันหลายคน สะพานนี้พวกชาวบ้านอย่างเราเราเพิ่งช่วยกันสร้าง เพื่อจะไปตลาดได้สะดวก พ่อหันมาบอกปู่ แค่ตอกตะปูเท่านั้นเองครับพ่อ เดี๋ยวพวกเราช่วยกันคนละไม้คนละมือก็เสร็จแล้ว พ่อไปตลาดกับตั้มก็แล้วกันนะครับ ปู่หิ้วตะกร้าหลานถือปิ่นโตไม่ใช่เรื่องแปลก แทบทุกคนในชุมชนของเราก็ทำแบบนี้ ตะกร้าเอาไว้ใส่ของสดของแห้ง ส่วนปิ่นโตเอาไว้ใส่อาหารสำเร็จรูป ปู่บอกว่าที่เราทำอย่างนี้ก็เพื่อลดการใช้ถุงพลาสติกให้น้อยลง นอกจากจะป้องกันไม่ให้สารพิษเข้าสู่ตัวเราแล้ว ยังช่วยลดขยะ ให้โลก ถ้าช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้ เชื่อว่าเราคงอยู่ในโลกใบนี้อย่างมีความสุขแน่ๆ ปู่แยกไปซื้อปลา ส่วนผมแยกไปซื้อหมี่กะทิของโปรดที่ร้านป้าแสงเจ้าประจำ พี่ป่องลูกมือป้าแสงใช้คีมคีบเส้นหมี่ใส่ปิ่นโตอย่างว่องไว ยังไม่ทันจะใส่เครื่องครบ พี่ป่องเกิดไอกะทันหัน ยังดีที่พี่ป่องยกมือปิดปากได้ทัน พอไอเสร็จแทนที่จะใช้คีมคีบอาหารต่อ พี่ป่องกลับใช้มือข้างนั้นไปหยิบไข่ฝอยและผักโรยหน้าหมี่กะทิ พี่ป่องไม่เอา ผมพูดเสียงดังด้วยความตกใจ ก็ผมมีสิทธิ์ที่จะปกป้องสุขภาพและความปลอดภัยของครอบครัวผมนี่ครับ ป้าแสงหันมาดู พอรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ป้าแสงดุพี่ป่องทันที ทำอย่างนี้ไม่ได้นะป่องมันสกปรก เป็นคนขายก็ต้องห่วงสุขภาพคนซื้อด้วย ไม่ใช่ว่าขายเอาแต่เงินอย่างเดียว ถ้าคนซื้อติดโรคจากป่องไป ไม่ได้เป็นคนเดียว แต่เป็นกันทั้งบ้าน ต้องเสียเงินไปหาหมออีกเท่าไร สงสารเขาบ้าง ไม่ใช่ว่าคนอื่นเป็นอะไรก็ช่าง แต่ตัวฉันไม่เป็นก็พอ โชคดีของเจ้าตูบที่นอนอยู่หน้าร้าน ได้ลาภปากโดยไม่นึกฝัน ป้าแสงล้างปิ่นโตใหม่ เช็ดด้วยผ้าสะอาดจนแห้ง แล้วตักหมี่กะทิให้ใหม่ด้วยตัวเอง ผมยกมือไหว้ขอบคุณป้าแสง ที่ป้าแสงนึกถึงความสะอาด นึกถึงอกเขาอกเรา ไม่เห็นแก่เงิน มากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ครอบครัวของผมมีประเพณีปฏิบัติกันอย่างหนึ่งคือ เมื่อถึงวันเกิดของใคร หลังจากทำบุญตามประเพณีแล้ว พวกเราจะไปกราบบุพการีของคนนั้น ขอบพระคุณที่ท่านเลี้ยงดูมาอย่างดี ให้ชีวิตที่ดีงาม และกราบขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว จากนั้นเราก็ไปโรงพยาบาลกัน สมัยก่อนปู่กับย่า ตากับยายจะไปด้วย แต่ตอนนี้ท่านอายุมากแล้ว เราก็ไปกัน3คนพ่อแม่ลูก อ่านมาถึงตรงนี้แล้ว อย่าเพิ่งขำกันนะครับ วันเกิดทั้งที แทนที่จะไปสนุกสนาน กลับไปโรงพยาบาล ดูจะเป็นลางร้ายหรือเปล่า ไม่หรอกครับ เราไปทำสิ่งดีๆ ที่เป็นกุศล นั่นคือ ไปบริจาคโลหิต เสียดายที่ผมยังเป็นเด็กอยู่ จึงยังบริจาคไม่ได้ ที่หน่วยรับบริจาคโลหิตในโรงพยาบาล มีผู้คนเวียนกันมาบริจาคไม่ขาดสาย ทุกคนจะมีความคิดเห็นตรงกันคือ การบริจาคโลหิตสามารถช่วยชีวิตผู้คนที่ประสบอุบัติเหตุ ป่วยเป็นโรคที่ร้ายแรง ถ้าไม่ได้โลหิตไปช่วยได้ทันเวลา ก็อาจทำให้เสียชีวิตได้ โลหิตที่บริจาคออกไป ร่างกายก็สามารถสร้างใหม่ชดเชยได้ในเร็ววัน แต่ถ้าชีวิตเสียไปแล้วก็เสียเลย ไม่มีการสร้างใหม่ ช่วยกันคนละไม้คนละมือเช่นนี้ เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ประการหนึ่ง ระหว่างที่รอพ่อกับแม่บริจาคโลหิต ผมเดินสำรวจไปทั่วโรงพยาบาล ผมจะทำอะไรดีหนอ เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้บุคคลที่ผมรักมากที่สุดในชีวิต นั่นไง ผมคิดออกแล้ว ที่โรงพยาบาลจะมีกล่องรับบริจาคเงิน เพื่อเป็นการกุศลมากมาย เช่น มูลนิธิเพื่อเด็กพิการ มูลนิธิโรคหัวใจ มูลนิธิเอดส์แห่งประเทศไทย ละ ผมมีเงินติดกระเป๋ามาจำนวนหนึ่ง แม้ไม่มากนัก แต่ผมยินดีบริจาคช่วยเหลือเพื่อบรรเทาทุกข์ให้พี่น้องร่วมโลก ผมหยอดเงินใส่ทุกกล่องจนเงินหมด การช่วยกันคนละไม้คนละมืออย่างนี้ เป็นวิถีชีวิตของคนไทยมาช้านาน นั่นก็คือการมีจิตสาธารณะนั่นเอง ผู้คนในชาติก็อยู่อย่างมีความสุข เป็นการกระทำที่มาจากจิตใจที่งดงามของตนเอง โดยปราศจากการบังคับ เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง